โอ้ย นี่พี่น้องพากันปอกมะรุมนี่ เอาจนขาวเกลี้ยงจานผ่าน เห็นเขาเจ้าบอกว่าหยำเลยเวลาแกงเวลา อั่น สิกินเราแกง เขาเจ้าหยำเอาเลย เขาเจ้าบ่ อั่น บ่ บ่รูดเปลือกคือเรา แต่ว่าอีสานเราเอา ตามหลักเราก็รูดแหล้วเนาะมันแซ่บ เธอว่าบ่
แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มัก เอาแต่ว่าจั่งฉันนี่ฉันมักรูดแหละ
อืม บ่ได้อันน้อยเดะบ่น้อยเดะ
กินก็รูดโลดแหล้ว บ่น้อยล่ะเนาะ สั่วสินั่งปอกสำเร็จราชการ <laughs> แต่ก็ดีอยู่ดอก ไคกว่าบ่ได้เฮ็ด พอได้ค่าขนมหลาน นั่งเล่นไปรูดไป ผู้หนึ่งปอก ผู้หนึ่งรูดไป โอ้ บ่แม่นน้อยน้อยพู้นน่ะ สิบบาทบ่เธอนี่
จักเลาสิไปขายจั่งใดก็แล้วแต่เลา
หรือถ้าไม่หมดจริงๆเขาก็อาจจะขายสามถุงยี่สิบอย่างงี้เหรอ
เออ
แล้วแต่เขาสิเฮ็ดเอา อ๋อ อืม
ของเลาเฮ็ดถุงน้อยกว่านี้เดะ
บ่
คันเลาว่าอั่นเอาเอาเอาอั่นเอาถุงใหญ่มาก็ได้มันแหย่กันโพด
สิบบาท เข้ามาพอดี
เพราะว่าขายจั่งใดก็ขายโลดตั้งแต่เอาถิ้มก็มันนั่นแห้งถิ้มมันก็แห้งดอกว่า
อืม นั่นแหละก็เอายางรัด
อืมก็แล้วแต่เธอ
เอาไปมาแล้วสิได้สองถุงหนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ย บักหลายหนึ่งปวกว่าหั้นมื้อนี้
อืม
เอามาซั้นเราเสียดายเราสิไปแกงดอก ส่ำนั้นอันเหลือน่ะ ไปหาผักปลากระป๋องไปแกงใส่ พริกแกงส้มบ่ได้กินโดนแล้ว คิดอยาก แต่ว่าสิมาอยู่แต่ว่าบ่ได้มาจักเทื่อ อันนั้นอันนี้อยู่ อืม โอ้ ปอกบักโดนหนึ่งได้สองถุง <laughs> เนื้อ
สบาย
เนื้อหายเบิด <laughs>
สบายสาม
แต่บ่ายสาม อุ๊ยตาย นี่ล่ะพี่น้องกว่าสิได้เงินเขา <laughs> ให้รู้จักคุณค่ายามใช้ว่าซั้น เบิบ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  <laughs> แลกเอาแลกเอาเบิดอยู่ห้าร้อย
บ่พอบ่พอนาทีเบิดเป็นพัน
<laughs> บ่ได้พอนาที ย่างหยิบเอาหยิบเอาหยิบเอามื้อเช้านี่แบงค์ห้าร้อยปลิวแล้ว <laughs> จักเอามาแต่ไสคือกันล่ะงง <laughs> แต่ว่ามันก็ค่อยมีมาเองดอก <laughs> นั่นเห็นบ่ ดิ้งดองดิ้งดองมาล่ะ เออ ก็เอาใบบักกูด ก็เอาตะไคร้
อัน
เอาอั่น
ตัดบ่ทันดอก
เออ ก็เอาแนวที่ได้นั่นล่ะ เอา เอาเอาไว้
เอาเด็กน้อยเด็กน้อยมันบ่เห็น
เล่นอยู่หลังบ้าน
นี่ ปากกะดอ
อิหยัง มันสิได้ขายบ่ บักเขือเทศไปเอามาไป ห่าพอได้ค่าขนม บ่ได้ก็มันบ่ไปขายก็มันได้กินโลด ห่ามันนั่นค้านก็แล้วแต่เขา
เอาก็ยังว่าเราสิไปกิน
โอ้ บ่โอ้
เออใส่ตู้เย็น
เออตัวเอาก็เอา
เที่ยวหน้าจั่งเอามันสุก
เออบ่ เธอว่าเธอบ่เอาเนาะ
บ่ก็เราก็ว่าเราเอาเด้
ติ
แต่ว่ามันก็บ่อั่นก็สิตำแจ่ว
ท่าน ไผสิเอาก็เอาแล้วไป เออตำแจ่ว เรามีพริกหยวกอยู่ปลาแดกเราก็มี
เคยกินบ่พริกอั่นพริกน้ำพริกหนุ่มแหม กินบ่
พริกหยวกฉันซื้อมาฉันก็ยังไม่ได้ตำปลาแดกฉันก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่อันนี้น้ำพริก
บ่มะเขือเทศอยู่เรือนเราก็ยัง เราก็ว่าบ่มีแนวตำคือกันความหมายน่ะ
เสามันซ่าซื้อบาทกันนี่ได้ก็ได้ว่าไม่หยัง
เบิ่งแหน่ ปอกเอาจนขาวค่อนร่อนพู้นเด้พี่น้องเดี๋ยวสิไปหาปลากระป๋องดอก หาปลากระป๋องจัก ป๋องมา โอ้ซื้อมาแล้วป๋องหนึ่งมื้อเช้ามีป๋องเดียว หึ
แช่ตู้เย็น
ทำไมเหรอ โอ้เออฉันว่าฉันจะไปตำอย่างนี้แหละ เอาทำไมเธอไม่เอาไว้ล่ะ
เอามันมีอยู่กับปุกเดี๋ยวฉันหาถุง
เออสั่นก็เอาอันนี้ก็ได้สั่นฉันสิไป เอาอัน
งั้นเขา
ปลาแดกแปะแหม ฉันว่าฉันสิไปคั่วหอมแต่ว่ามื้อใดก็บ่ได้เฮ็ดมีแต่ไปกับไปเลาะลองงองลองงองอยู่จนค่ำ
เอาเล็กมาแปะนี่ตัวหนึ่งตัว
ก็สิเอาอัน เอาอัน มะเขือเทศแม่นบ่เธอ เอามะเขือเทศใส่แล้วก็ปลาแดกใส่แล้วก็จ้ำบัดทีนี้โอ้ยพี่น้องนี่อันนี้ก็สิแกงนี่
นี่เอาเล็กแปะนี่ไง
นั่นล่ะ
เอาตัวนี้ออก
อืม ว่าไหมเนาะ
ตัดนี่ไป มันมันมัน
เพิ่นปรึกษาหารือกันเนาะช่าง
บอนี่
ดูดูดูกระคุหนึ่งเด้อนี่พี่น้องนี่นั่งฝานเอาจนแบบร่อนคามือนี่นี่ แต่ว่ามันก็เป็นของที่เราบ่ได้บ่ได้ซื้อมามันเป็นของที่เป็น เราใช้แรงเรานั่นแหละมานั่งปอกเอาอะไรเอาอะไรแต่ว่าเจ้าของนั่นว่ามันเหลือบ่หลายก็เลยเอาตัวนี้เพราะว่าหยังติ เอาไปมันก็กินบ่เบิดปากเดียวท้องเดียวเพราะว่า เมื่อเช้านี่ไปซื้อปลากระป๋องแล้วมันเหลือป๋องเดียว
เอาแต่ว่าเอาเอาคุกข้าวเจ้าสิแซ่บกว่ากันเด้
ตัวใด
น้ำพริกกัน
เออ
นั่นเธอก็ซื้อแคบหมูซื้อแคบหมูมากินกินน้ำแคบหมู
ไม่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 ฉันจะเอาไปตำจ้ำปลาแดกเลยฉันจะจ้ำปลาแดกเลย วันหลังฉันจะจ้ำปลาแดกเลยเดี๋ยววันหลังค่อยซื้อปลาทูมาแล้วตำป่นแห้งปลาทูเนาะ
ไปไปจะข้าว
เออไปจะข้าว
ไปเอิ้น
เพราะเขาจะเอาข้าวหอมเลยล่วงไปพุ่นเออไปเฮาสิไปบ้านหมู่เด้อบัดนี้พี่น้องไปยามกันเด้อ
เอิ้นมันมาเอิ้น
นะนี่ได้ผักมะรุมกับผักน้ำพริกหนุ่มไปแล้วพุ่นอีกสองถุงน่ะเดี๋ยว ขอบคุณที่รับชมเด้อสวัสดีค่ะนี่บ้านหมู่เด้อ
ไปเบิ่งประกาศจะเข้ากัน